สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่น้องชาว YouTube นะครับทุกท่านด้วยพบกับเรานะครับในช่อง Elephant Cooking นะครับสวัสดียามเช้าๆนะครับผมนะครับวันนี้เช้านะครับพ่อควานนะครับตื่นมาบ้านสาราแฮ่ดูทักทายนะครับผม ทักทายอะไรแบบนี้นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมนะครับ โอ้เช้านี้นะครับผมนะครับ นะครับเป็นนะครับเรื่องงามยามดีนะครับวันที่สิบนะครับมิถุนายนสองห้าหกสี่นะครับผมเสียงหน่อยสวัสดีค่ะนะเร็วเสียงหน่อย เสียงหน่อย ทำอะไรแบบนี้เสียงหน่อยค่ะเสียงหน่อยเร็วเสียง เสียง เสียงไหม เสียง ครับสวัสดีครับนะครับผมนะครับพบกันยามเช้านะครับผมนะครับก็นะครับ โครงการนะครับ ผมบ้านของน้องน้องนุ่นนะครับ เสร็จลงนะครับเมื่อวานนะครับ ผมนะครับช่างได้ นะครับยิงนะครับสังกะสีสันไทยนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เช้านี้นะครับ ก็จะทำนะครับพิธีตีตองหรือว่านะครับหมอพราหมณ์นะครับ ผมเรากำลังเตรียมอุปกรณ์เตรียมของนะครับ ที่จะมาขึ้นบ้านนะครับ ผม เป็นบ้านให้นะครับ น้องนุ่นนะครับ ผมก็ นะครับเสร็จลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมนะครับ เสร็จลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับด้านกว้างด้านหน้าหกเมตรด้านยาวแปดเมตรนะครับหกคูณแปดนั่นเองนะครับ ผมนะครับ ก็ นะครับหลังคาแดงนะครับเหมือนสาวอวมนะครับ ผมหลังคาแดงเหมือนกันนะครับ ผมแต่เหล็ก ก็จะเป็นสีขาวนะครับ ใช้เหล็กกาวไนท์นะครับ ผมนะครับ ต้องนะครับก่อนอื่นนะครับ ผมนะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับพี่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ผมที่หยิบยื่นมือเข้ามานะครับสนับสนุนนะครับผลไม้นะบ้านของน้องนะครับ หรือ บ้าน นะครับ บ้านของน้องหรือว่านะครับสนับสนุนมาในช่องของเรานะครับ ผมครับ เราต้องกราบขอบพระคุณนะครับ จริงๆนะครับ ผมนะครับที่หยิบยื่นมือเข้ามาอุดหนุนนะผลไม้ออนไลน์นะครับ น้องจะได้บ้านนะครับ ผมก็ นะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเมื่อวานนะครับ ก็ช่างนะครับ ก็ได้เก็บงานนะครับพ่อควานก็มาอยู่นี่นะครับ ผมทั้งวันเลยนะครับ ผมอยู่นี่ทั้งวันนะครับ ก็คุมนะครับทีมงานช่างนะครับ ให้เสร็จเลยนะครับ ผมนะครับ เร่งรัดรวบเอาสามวันสุดท้ายนะครับ ก่อนถึงวันที่สิบนะครับ ผม ช่างก็จัดให้นะครับ ผมก็สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ ผมสวยงามตามท้องเรื่องนะครับ ครับก็ ประมาณนี้นะครับผม ครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมนะครับตอนนี้ ครับทางหมอพราหมณ์นะครับ หรือว่าท่านอาจารย์นะครับก็นะครับกำลังเตรียมของนะครับจะขึ้นบ้านนะครับ ให้นะครับน้องนุ่นนะครับสำหรับเช้านี้วันที่สิบนะครับ ผม นะครับก็ มาชมบรรยากาศนะครับ แล้วพ่อควานครับต้องกลับบ้านก่อนครับดีนะครับ มาแต่เช้าเกินนะครับ มาแต่เช้าเกินนะครับ
มีผู้โป้อยู่นี่มันโป้ให้ ตัวทับมันไหม แม่บ่เห็นจะได้เยอะ ตรงหัวเสาทันทีเลย แต่เราเห็นของเราก็ซื้อให้ บอกเขาแต่ว่า นายบ่บ่ได้มาเบิ่ง
แต่เขาซื้อก็ซื้อเลย
ผมไล่เบิ่งไหนเดี๋ยวว่าลำดีลำไล่กับสร้างเขา
ครับก็เสร็จลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะครับเสร็จลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเช้านี้นะครับก็ ขึ้นนะครับผมโครงการนะครับถือว่าขึ้นนะครับ บ้านหลังเล็กหลังน้อยนะครับเสร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับผมนะครับ ก็มาตรฐานเช่นเคยนะครับสำหรับ นะพ่อควานลงมือนะครับออกแบบนะครับ เช่นเดียวกันกับกุ๊กกิ๊กนะครับผมนะครับก็ นะครับมาบ้านได้ช่องอยู่แล้วนะครับผมนะครับต่อไปนะจะไม่ต้องขึ้นไปอยู่บนป่าแล้วนะครับผมนะครับ นี่นะครับ เช้าเสียงใสนะครับผมนะครับ ตอนเช้าๆนะครับผม กับคนอื่นนะครับผมอย่างที่พ่อควานบอกนะครับผมนะครับ หากไม่มีนะพี่แม่ เอฟ ซี นะครับใจดีใจบุญทุกทุกท่านนะครับผมหยิบยื่นมือเข้ามาช่วยนะครับโครงการบ้านหลังเล็กหลังน้อยนะครับ ก็ไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับผม ครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับผมพี่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่หยิบยื่นมือเข้ามาช่วยนะครับผมในช่องนะครับ ทางน้องนุ่นหรือว่าพังช่องเอเลฟเฟนนุกิของพ่อควานนะครับที่มาเป็นสะพานบุญนะครับผมทุกวันเสาร์นะครับจนโครงการเสร็จลุล่วงมาด้วยดีนะครับผม นะครับ <coughs> ก็นะครับดีใจกับน้องช้างนะครับผมที่ได้มีที่หลบแดดหลบฝนนะครับผมนะครับ ก็ปิดโครงการไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับผมนะครับ นะครับพ่อควานก็นะครับมาถ่ายนะครับ บรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับผมในตอนเช้าๆนะครับให้รับชมนะครับผมนะครับเดี๋ยวก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับไปหาตัดยงตัดหญ้านะครับให้สาวอวบต่อนะครับมาหกโมงเช้าเลยนะครับผมนะครับ ก็นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่องเล็กๆด้วยนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ช่องเอเลฟเฟนนุกี้ของเราด้วยนะครับ นี่ก็ยุติไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม